วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันที่ทุกหัวใจเต็มไปด้วยความหวานชื่น วันที่คู่รักหลายคู่ต่างก็แสดงความรักด้วยดอกไม้กล่องช็อกโกแลต หรือคำพูดหวานๆ ที่ทำให้โลกใบนี้ดูสดใสขึ้นแสงแดดยามเช้ากระทบกับใบหน้าเด็กหนุ่มสาวที่ยืนมองกันด้วยสายตาเปล่งประกาย กลิ่นดอกกุหลาบอบอวลในอากาศ รอยยิ้มที่สื่อถึงความรักที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆหลายคนบอกว่าวันวาเลนไทน์คือวันที่รักจะงอกงามและทุกความรู้สึกจะถูกเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า ความรักที่เราเชื่อในวันนี้มันจริงแท้ หรือแค่ภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นเอง เหมือนกับกับดักที่พรางตัวด้วยกลีบดอกไม้ เหมือนกับภาพสะท้อนที่งดงามแต่จับต้องไม่ได้เหมือนกับเสียงเพลงหวานที่พอจบลง กลับเหลือเพียงความเงียบงัน แล้วถ้าวันวาเลนไทน์ปีนี้ไม่เหมือนกับที่คุณเคยคิดถ้าวันแห่งความรัก กลับกลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความมืดมนที่ซ่อนอยู่ในหัวใจเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟังต่อไปนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องรักธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวของความรักที่เกินกว่าจะเข้าใจความรักที่กลายเป็นกับดักความรักที่อาจทำลายคนที่เรารักที่สุด และความรักที่อาจทำลายตัวเราเองในที่สุด แล้วคุณเชื่อในความรักแค่ไหน เธอ หญิงสาวผู้ร่าเริงเหมือนแสงแดดยามเช้าผู้คนในซอยแทบทุกคนรู้จักเธอด้วยรอยยิ้มที่สดใสความอ่อนโยน ที่มักแฝงอยู่ในคำพูดเธอเป็นเสมือนแก้วน้ำใสที่ใครๆ ก็อยากดื่มและเป็นดอกไม้ที่ทุกคนอยากเก็บไว้ใกล้ๆเธอมีเพื่อนมากมาย คนที่รักและชื่นชมในความสดใสของเธอแต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เธอรู้จักเขา ผู้ชายเงียบขรึมที่แตกต่างจากใครทั้งหมดเขาไม่เคยพูดมากเป็นคนเก็บตัว มีโลกส่วนตัวสูงบางครั้งเธอคิดว่าเขาคือเงามืดที่เธอต้องใช้เวลาเข้าใจแต่เธอเชื่อ ว่าเขารักเธอมากพอที่จะทนอยู่กับเธอได้ เขา ชายหนุ่มผู้มีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก แต่ถูกปกคลุมด้วยความหวาดระแวง และความกลัวเขาไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาเขาแอบรักเธอมานานเป็นรักที่แฝงด้วยความหวงแหนบางครั้งความรักของเขากลายเป็นความควบคุมความหึงหวงเริ่มกัดกินจิตใจที่เคยสงบความไม่ไว้วางใจกลายเป็นรอยร้าวในความสัมพันธ์ ครั้งแรกที่พวกเขาพบกันมันไม่ได้โรแมนติกเหมือนในนิยายเป็นเพียงวันธรรมดาที่สองโลกแตกต่างมาบรรจบกันโดยบังเอิญเธอกำลังหัวเราะกับเพื่อนๆในซอยส่วนเขายืนมองอยู่ไกลๆด้วยความหวังลึกๆที่ไม่เคยกล้าพูดออกมาแต่เธอเห็นเขาและจากวันนั้น ชีวิตของทั้งคู่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ช่วงแรก พวกเขาเติมเต็มซึ่งกันและกันเธอเอสาแมงสเกิมในโลกมืดของเขาเขาเป็นความมั่นคงที่เธอไม่เคยมีแต่ความรักที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบกลับเริ่มเปลี่ยนแปลงความสงสัยเริ่มเกิดขึ้นในใจเขาคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบความหึงหวงที่แฝงตัวอย่างเงียบๆเธอเริ่มรู้สึกว่าถูกควบคุมอย่างลึกซึ้งโดยคนที่เธอรักคำพูดคำจาที่เคยหวานเริ่มกลายเป็นข้อจำกัดและเงื่อนไข บ่อยครั้งที่พวกเขาทะเลาะกันไม่ใช่เพราะความเกลียดชัง แต่เพราะความกลัวและความไม่มั่นใจเขากลัวว่าเธอจะจากไปเธอกลัวว่าตัวเองจะหมดอิสระความรักกลายเป็นกับดักที่พันธนาการทั้งสองคน แล้วความรักแบบนี้ จะยังคงอยู่ได้นานแค่ไหน เมื่อความเชื่อใจถูกทำลาย เมื่อความรักกลายเป็นเงื่อนไข และเมื่อความหวังเริ่มจางหายไปทีละนิด เช้าวันวาเลนไทน์เธอตื่นขึ้นพร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวังในมือหยิบกล่องของขวัญที่เธอเลือกก่อด้วยความตั้งใจ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เหมือนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอพูดคุยกับแม่ผ่านโทรศัพท์เสียงแม่ที่อ่อนโยน และอบอุ่นแต่ความรู้สึกของเธอกลับเย็นชาและสั่นคลอนเหมือนสิ่งที่เธอหวังไว้กำลังจะสลายไปในไม่ช้า บ่ายวันนั้นเธอแวะที่ร้านดอกไม้เลือกดอกกุหลาบแดงสด ที่ดูเหมือนเปล่งประกายไปด้วยความรักและร้านเค้กที่เต็มไปด้วยความหวานเย็นเธอเลือกเค้กชิ้นเล็กๆ อย่างพิถีพิถันทุกอย่างดูเหมือนจะพร้อมสำหรับคืนพิเศษ เย็นวันนั้นเธอเดินเข้ามาที่บ้านเขาโดยไม่บอกล่วงหน้าประตูบ้านที่เปิดออกด้วยเสียงดังเบาๆ และบรรยากาศที่ชวนให้รู้สึกเย็นเยือกทันที ที่เธอเข้ามาความเงียบก็ถูกทำลายด้วยเสียงกริ๊งกรางของโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะเขาหยิบมันขึ้นมาอย่างช้า หาหามือสั่นเล็กน้อยจ้องมองหน้าต่อที่เปิดแชทของเธออย่างไม่เชื่อสายตา สายตาของเขาเปลี่ยนจากความรักกลายเป็นความสงสัยข้อความในแชทที่ไม่ควรมีเสียงที่เคยหวานเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเป็นคำพูดที่กัดกร่อนคำถามที่ไม่เคยถูกถามมาก่อนใครกัน ทำไมถึงไม่บอก ฉันไม่ใช่คนเดียวที่เธอรักใช่ไหม ความโกรธที่เคยเก็บไว้เริ่มปะทุคำพูดหายคายากลายเป็นลมหายใจร้อนแรงเธอพยายามอธิบาย แต่เสียงของเธอกลับถูกกลืนหายไปในความเงียบที่หนักหน่วง มือของเขาที่ควรจะสัมผัสอย่างอ่อนโยนกลับกลายเป็นกำปั้นที่ชกลงไปอย่างแรงเสียงกระแทกดังขึ้นน้ำตาที่ไม่ทันได้หลั่งและความเจ็บปวดที่ไม่อาจปกปิด เธอทรุดตัวลงกับพื้นโลกรอบข้างเหมือนหมุนช้าๆเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบระเบิดความรักที่เคยมี กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ ในคืนวาเลนไทน์นี้เมื่อความรักเปลี่ยนสีไปเป็นสีดำจะมีใครได้ยินเสียงร้องของเธอหรือไม่ จะมีใครรู้ว่าความเจ็บปวดนี้ เป็นเรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เมื่อแสงไฟจากถนนเริ่มรีแหลงและโลกภายนอกเข้าสู่ความมืดมิดความจริงที่ไม่อาจเอื้อนเอ่ยกลับถูกซ่อนไว้ในคอความเงียบสงัดของคืนนี้เขานั่งนิ่งอยู่ที่มุมห้องมือสั่นเทา หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ความคิดวิ่งวนเหมือนวงล้อ ไม่มีที่สิ้นสุดคำพูดคำตะโกนความเจ็บปวดของเธอยังคงดังก้องในหัวอย่างไม่มีวันหยุดเขาไม่อยากเชื่อว่า สิ่งที่เขาทำลงไปจะทำลายทุกอย่างที่เคยรักอย่างไม่มีวันกลับ ความกลัว กลายเป็นเงาที่ตามติดเขาไปทุกที่กลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผยกลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเขาเปลี่ยนจากคนรักเป็นผู้ทำลายและที่แย่กว่านั้นคือ กลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบ แต่คืนไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเพราะความกลัวทำให้เขาต้องตัดสินใจตัดสินใจ ที่จะปกปิดทุกอย่าง เขายืดตัวขึ้นเดินไปที่ห้องนอนห้องที่ยังเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำหอมของเธอกลิ่นที่ทำให้เขาปวดใจมากขึ้นทุกครั้งที่สูดดม มือของเขากลับสั่นราวกับคนไร้แรงควบคุม แต่เขารู้ว่าต้องทำต้องทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น เขาห่อร่างของเธออย่างระมัดระวังห่อลงในผ้าห่มเก่าๆ ที่วางอยู่ข้างเตียงเสียงหัวเราะของเธอในวันเก่าๆคลิปที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์ดังก้องอยู่ในหัวของเขา นี่คือสิ่งที่รัก นี่คือสิ่งที่เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็น แต่ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบ และความหนาวเย็นของคืนที่ยาวนาน เขาวางร่างเธอไว้ใต้เตียงที่ซ่อนตัวตนที่แท้จริงพร้อมกับความลับที่ไม่มีวันเปิดเผย คืนแห่งการปกปิดคืนที่ความรักกลายเป็นฝันร้ายคืนที่ทุกอย่างถูกซ่อนไว้ แต่ไม่เคยลืม เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ในใจเขา กลับเหมือนถูกแช่แข็งในห้วงเวลาอันมืดมิดทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเหมือนต้องสวมหน้ากากเพื่อแกล้งทำเป็นปกติ หน้ากากที่เขาใส่คือภาพของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ภาพของคนที่ยังรักและคิดถึงเธอ แต่เบื้องหลังคือความว่างเปล่าที่ขยายกว้างขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เขาไลฟ์สดครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์สีหน้าที่สั่นเครือน้ำเสียง ที่พยายามแข็งแกร่ง แต่ดวงตายังคงหลบสายตาผู้ชม ผม ผมกำลังตามหาเธอครับ คำพูดที่เหมือนความจริงแต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่เขาสร้างขึ้น โพสต์ตามหาแชร์รูปภาพเก่าๆของเธอข้อความซึ้งๆ ที่บอกว่าเขารักและคิดถึงมากแค่ไหน ทุกโพสต์เป็นเหมือนการสร้างภาพลวงตาภาพลวงตาที่ซ่อนความจริงอันมืดมิดไว้เบื้องหลัง สื่อมวลชนเริ่มสนใจสัมภาษณ์ข่าวที่เขาปรากฏตัวด้วยภาพลักษณ์ของ คนรักที่เจ็บปวด แต่ใครจะรู้ว่าความคลั่งในจัวความหวาดระแวง และเสียงที่ดังขึ้นในความคิดกำลังบดขยี้จิตใจของเขาทีละน้อย เสียงในหัวกระซิบคำเตือนและความกลัวเสียงที่บอกว่าเธอไม่จากไปจริงๆ เธอยังอยู่ตรงนี้คนอื่นต้องไม่รู้ พฤติกรรมที่เริ่มเปลี่ยนไปเขาหลีกเลี่ยงเพื่อนบ้านลบข้อความปิดโทรศัพท์บ่อยครั้ง ความคลั่งเริ่มประตูเป็นความหวาดระแวงเขาเริ่มสังเกตทุกการเคลื่อนไหวทุกเสียงที่ผิดปกติ ถ้าความจริงถูกเปิดเผย ฉันจะทำยังไง เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนแต่ความลวงกลับหนักหน่วงกว่าเดิมและความจริง ก็ใกล้จะถูกเปิดโปงในไม่ช้าหนึ่งเดือนของคำโกหนึ่งเดือนของความทุกข์ทรมานที่ถูกซ่อนลึกลงไปหนึ่งเดือนของฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ หลังจากหนึ่งเดือนของความเงียบและคำโกหกเพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติกลิ่นเหม็นแปลกๆจากบ้านหลังนั้นกลิ่นที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แต่ทุกคนรับรู้ได้ เสียงพูดคุยกันเบาๆในซอย กลิ่นนี้มันอะไรกันนะ เคยได้กลิ่นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ในซอยบันทึกภาพเขาที่เดินออกไปในเวลาค่ำๆท่าทางไม่เหมือนคนปกติ นักข่าวเริ่มตามติดตั้งคำถามกับเพื่อนบ้านพยายามรวบรวมเบาะแส บรรยากาศบ้านหลังนั้นเริ่มกลายเป็นศูนย์กลางของความสงสัยไฟที่เปิดปิดไม่เป็นเวลาเสียงเดินในบ้านตอนกลางคืน ความหวาดระแวงเริ่มเข้าครอบงำเขารู้สึกเหมือนถูกจับตาทุกสายตาที่ผ่านไปมาเหมือนจ้องมอง และซ่อนเร้นความลับของเขาไว้ เสียงในหัวเขายิ่งทวีความชัดเจน พวกเขารู้ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับยิ่งทำให้เพื่อนบ้าน และนักข่าวสงสัยมากขึ้น เบาะแสเริ่มปรากฏความลับที่เขาพยายามซ่อนกำลังจะถูกเปิดเผยและคืนนี้ อาจเป็นคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป คืนหนึ่งที่เงียบสงัดเสียงของรถตำรวจที่แล่นเข้ามาในซอยไฟวูบวาบฉายลงบนบ้านหลังนั้น หมายค้นในมือของเจ้าหน้าที่เหมือนคำพิพากษาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ประตูบ้านถูกเปิดเจ้าหน้าที่ทุกคนก้าวเข้าไปสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ทุกซอกทุกมุม ใต้เตียงเงาที่ซ่อนอยู่ถูกเปิดเผยศพของเธอ ถูกพันด้วยผ้าห่มเก่า ความเงียบปกคลุมพื้นที่น้ำเสียงของเขาเบาวิว แต่มีความหวาดกลัวแฝงอยู่ ผม ผมไม่ได้ตั้งใจคำสารภาพที่ไหลออกมาเหมือนความทรมานที่ถูกขังไว้ น้ำเสียงที่ไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นเสียงของคนที่กลัว กลัวอนาคต กลัวความจริง ความรักที่กลายเป็นฝันร้ายความไว้ใจที่กลายเป็นกับดัก เสียงหัวใจที่เต้นแรงในความมืดความจริงที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง นี่คือจุดจบของเรื่องราวแต่เป็นจุดเริ่มต้นของคำถามที่ไม่มีคำตอบง่าย ฮ่าฮ่า ความรัก บางครั้งก็ไม่ได้สวยงามเหมือนในนิยายมันสามารถกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราลึกที่สุด คนที่เราไว้ใจมากที่สุดอาจเป็นคนเดียวกันที่ทำลายเราอย่างไม่ทันตั้งตัว ในวาเลนไทน์นี้แทนที่จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขกลับกลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความมืดมน ความรักที่ล้นจนขาดความหึงหวงที่กลายเป็นโซ่พันธนาการความไม่ไว้ใจที่ค่อยๆกัดกร่อนหัวใจ มันเป็นกับดักที่ไม่เห็นทางออกที่ทำให้เราหลงทางในความมืด และในความมืดนั้นเราไม่เพียงแต่ทำร้ายคนอื่นแต่ยังทำร้ายตัวเอง คุณเคยรักจนทำร้ายใครหรือยัง คำถามนี้จะวนเวียนในใจคุณไปอีกนาน รักอย่างไรให้ไม่เจ็บปวด รักอย่างไรให้ไม่ทำลาย บางทีความรักที่แท้จริงอาจไม่ใช่การครอบครองแต่คือการปล่อยให้คนที่เรารักได้เป็นตัวเอง แม้บางครั้งจะหมายถึงการต้องปล่อยมือ เพราะบางครั้งการรักคือการปล่อยให้ไป ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวนี้ถ้าคุณรู้สึกสะท้อนใจ หรืออยากแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองกดติดตาม และร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ช่องนี้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความรักและความมืดเราไม่จำเป็นต้องเดินคนเดียว